รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ <coughs> สัปดาห์นี้เป็นวันที่สองที่จะมาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะ วันนี้ เราคงจะมา คุยกันในเรื่องสำคัญ และก็ จะเป็นลักษณะ ออกทฤษฎีระดับหนึ่งตามจุดมุ่งหมายที่ว่า รายการเหลียวหลังแลหน้าเพื่อประชาธิปไตย จะพยายามสลับ นะคะ ก็คือนอกจากเป็นการวิเคราะห์เจาะลึก ในเรื่องบางเรื่องนะคะแล้ว เราก็พยายามจะนำเสนอลักษณะ ทฤษฎีที่ได้จากการปฏิบัติและการ ประยุกต์ให้เข้ากับเหตุการณ์ของ ประเทศชาติบ้านเมืองเรานะคะวันนี้ จะขอพูดเรื่องแนวร่วมของขบวนการประชาชน นะคะ ที่พูดเนี้ยก็คือจะเป็น ลักษณะที่ ก็ไม่เหมือนกับการพูดในโรงเรียนเสียทีเดียวนะคะเพราะว่าเราได้ มีการปรับ จำนวนหนึ่งโดยเอาความเป็นจริง มา ต่อยอดจากหลักทฤษฎีอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อยากจะเริ่มต้นซึ่งมันจะดูเป็นหลักการสักหน่อย ถ้าเราเริ่มต้นในนิยาม แต่ว่า เอาเป็นว่า คำว่าขบวนการประชาชน ความหมายก็คือขบวนประชาชนที่ต่อสู้ ที่สำคัญก็คือการต่อสู้ทางการเมืองแต่แน่นอน ขบวนการประชาชนอาจจะหมายถึงการต่อสู้ทางเศรษฐกิจก็ได้ แต่โดยทั่วไปความหมายของคำว่าขบวนการประชาชนก็คือกลุ่ม การเคลื่อนไหวของประชาชนที่ขับเคลื่อนต่อสู้ทางการเมือง นะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าการต่อสู้ทางการเมืองนั้น ในแต่ละประเทศก็ต่างกันตามสภาวะที่เป็นจริง นะฮะว่าอยู่ในขั้นไหน เช่นประเทศประชาธิปไตยแล้วขบวนการประชาชนก็จะต่อสู้เน้นหนักเรื่องเศรษฐกิจผลประโยชน์และสิ่งแวดล้อม ในประเทศที่ยังการเมืองยังไม่เป็นระบอบประชาธิปไตยก็จะเป็นการต่อสู้กับเช่นเผด็จการกับระบอบอื่นๆนะคะ นี่ก็ ขบวนการประชาชนแต่ละประเทศก็มีลักษณะแตกต่างกัน บางประเทศที่เป็นเมืองขึ้นขบวนการประชาชนก็ต่อสู้เพื่อปลดปล่อยให้เป็นอิสระมีเสรีภาพ หรือในบางประเทศก็อาจจะ พัฒนาจากการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยจากประเทศ ที่มาครอบครองจนกระทั่ง นำไปสู่ การปฏิวัติเป็นประเทศสังคมนิยมก็มีนะฮะสำหรับเรา ขบวนการประชาชน ในที่นี้เป็นการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อให้ได้ระบอบประชาธิปไตย ที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะนี่ก็คือความหมายของขบวนการประชาชน ที่เราพูดถึงในวันนี้ ส่วนคำว่าแนวร่วมนะฮะคำว่าแนวร่วม แนวร่วมก็นั่นหมายถึงความหลากหลาย ของกลุ่มคนที่อยู่ในขบวนการประชาชน นะฮะ เพราะว่าขบวนการประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งขบวนการประชาชนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ความหลากหลายจะมีสูงมากเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสังคม จากสังคมที่พัฒนามาจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบอำมาตย์เพื่อที่จะขับเคลื่อนไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ตรงช่วงการเปลี่ยนผ่านนี้จะมีองค์ประกอบของคนมากมายหลายส่วนนะคะ มีหลายแบบนะคะก็มาเลยค่ะสไลด์แรกที่ว่าด้วยนิยามของแนวร่วม นั่นก็คือ ส่วนประกอบของคนที่มีความหลากหลายนะคะ สไลด์มาเลยค่ะ โดยทั่วไปนะคะหมายถึงกลุ่มคนหรือองค์กร ที่ร่วมกันทำงานบางอย่างโดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน มักใช้ในการต่อสู้ของประชาชนทางการเมือง เพื่อปลดปล่อยจากอำนาจที่เหนือกว่า ที่ครอบครองประเทศนั้นๆเช่น การเป็นเมืองขึ้นของประเทศจักรวรรดินิยม หรือ ผู้ถูกปกครอง ในประเทศที่มีเผด็จการขุนศึกหรือระบอบศักดินาในสังคมโบราณปกครอง นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่าน นะฮะเพื่อนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตย นี่คือความหมายของแนวร่วม นะเพราะนั้นจุดสำคัญก็คือเป็นกลุ่มคนหรือองค์กร และมีความหลากหลายในนี้ กลุ่มคนหรือองค์กรที่ร่วมกันทำการบางอย่างโดยมีเป้าหมายเดียวกัน นะฮะเดนอยากจะย้ำตรงนี้ว่าแล้วใช้ในการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อปลดปล่อยจากอำนาจที่ปกครองที่ไม่ชอบธรรม นะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะแนวร่วมเนี่ยมันจะมีลักษณะ ต่อสู้ทางการเมืองเป็นด้านสำคัญ นะฮะ ทีนี้เราจะได้ยินอีกคำหนึ่งซึ่งคล้ายกันก็คือพันธมิตร กลุ่มต่อกลุ่มในการต่อสู้เนี่ยเราก็ถือเป็น พันธมิตรก็ได้แต่คำว่าพันธมิตรเนี่ย มันเป็นข้อผูกพันที่ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะต่อสู้ยกตัวอย่างเช่นพันธมิตรทางธุรกิจทางการค้า เพราะนั้นเราจะเห็นเลยว่านปช. ใช้คำว่าแนวร่วม ส่วนพูดตรงๆว่าสีแดงเราใช้แนวร่วม แต่ว่าสีเหลืองใช้คำว่าพันธมิตร แม้กระทั่งคำที่เรียกองค์กร ทั้งที่สององค์กรนี้ต่อสู้ทางการเมืองเหมือนกัน ให้สังเกตว่าใช้คำแตกต่างกัน ส่วนของเสื้อแดงเราใช้คำว่าแนวร่วม นะ ส่วนของเสื้อแดงเราใช้คำว่าแนวร่วมเพราะเรามีเป้าหมายประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการนะ คือสู้กันตรงๆแต่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเขาก็บอกเขาต่อสู้ทางการเมือง แต่ว่าเป็นการต่อสู้เพื่อที่ให้ประเทศ นะฮะ ถอยหลังคือ รักษาระบอบอำมาตย์ คุ้มครองระบอบอำมาตย์นะฮะและเป็นจารีตนิยมที่สุดโต่งเสียด้วย นะคะเพราะฉะนั้น แค่ชื่อ นะแค่ชื่อก็ต่างเพราะแนวร่วมนะมันมีลักษณะเป็นการต่อสู้ของประชาชน แต่พันธมิตรเนี่ย มันเป็นอะไรก็ได้ที่ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ และในที่สุดมันก็พิสูจน์ว่าพันธมิตรเนี่ยต่อสู้เพื่อ ผลประโยชน์ของใครนะฮะอันนี้เราจะไม่ไปก้าวล่วงแล้วล่ะนะฮะให้ประชาชนตัดสิน เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อน กลับมาที่สไลด์เมื่อกี้นะคะ ก็คือว่า แนวนปช.นปช.มาจากนปก.นะฮะ คือนปช.มันก็เติมแห่งชาติเข้าไปอะนปก.ก็ ทำจริงก็ชื่อนปกลูกของคุณณัฐวุฒินั่นแหละก็แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการนั่นแหละ แต่ว่าพอนปช.ก็ตอนช่วงนั้นพรรคพวกก็เสนอว่าเรามันใหญ่พอแล้วก็เติมแห่งชาติเข้าไป มันก็เลยเปลี่ยนจากกอไก่มาเป็นชอช้าง นะฮะเป็นนปช.ในภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า UDD นะฮะ United Front of Democracy Against Dictatorship คำว่า United Front เนี่ยนะฮะมันก็ชัดว่าเป็นแนวร่วมที่มีลักษณะ สู้รบแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าเป็น Front นะฮะ ทีนี้ ในแนวร่วมของเราเนี่ยนปช. ก็จะเห็นว่าความหลากหลายเพราะว่าเริ่มต้นมาจากจับมือหลวมๆนะเช่นมีสมาพันธ์ประชาธิปไตยมีกลุ่มสตรีประชาธิปไตยมีคนวันเสาร์มี PTV มี กลุ่ม อะไรพี่ราบขาวกลุ่ม ประชากลุ่ม เพื่อน รัฐธรรมนูญนะ50ของอาจารย์จรัญนี่ยกตัวอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็พัฒนามาจากแนวร่วม ที่ไม่มีรูปการ คือเป็นแนวร่วมหลวมๆ ร่วมมือเฉพาะกิจ จนกระทั่งเป็นแนวร่วมที่มีรูปการและมีการจัดตั้งระดับหนึ่งมีเนื้อหามีเป้าหมายยุทธศาสตร์ยุทธวิธีก็หันมาดูภาพแผนผังก็ได้นะฮะต่อไปเลยค่ะสไลด์ แนวร่วมจากที่ไม่มีองค์กรก็คือจากนปก.มาเป็นนปช.เป็นองค์กรแนวร่วมดูลูกศรสีแดงนะคะ มีรูปการองค์กรแนวร่วม ก็มีชื่อ นะคะมีชื่อและมีการประชุม นะฮะ ที่บ่อยๆไม่พอ ต้องมีเนื้อหามีหลักการนะฮะอันนี้เป็นพัฒนาการของนปช.จากไม่มีองค์กรมาเป็นองค์กรจากมีองค์กรที่มีเพียงรูปการก็ให้มีเนื้อหามีหลักการมีแนวทางนโยบาย จากนั้นมีการปฏิบัติ มาเป็นลำดับ นะตั้งแต่ปี52เรามีนโยบายก็มีการปฏิบัติตามเนื้อหาหลักการ จากนั้น เราถูกปราบปราม บางคนบอกพ่ายแพ้ใช่ ทางการทหารเราถูกปราบปรามแต่ในที่สุด เราสามารถปรับได้ว่าเราสามารถมีชัยชนะทางการเมือง นะคะ มีชัยชนะทางการเมือง ชัยชนะทางการเมือง ที่เราตั้งไว้ว่าเป้าหมายยุทธศาสตร์ในขั้นเฉพาะหน้าคือ ล้มโค่นล้ม รัฐบาลอำมาตยาธิปไตยเพราะฉะนั้นในผังนี้ก็คือบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ขั้นต้น บรรลุสำเร็จผล นี่แปลว่าการวางเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเราเป็นรูปธรรมนี่มีความสำเร็จ ทำได้ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากองค์กรอื่นๆซึ่งบางคนเขามักจะโจมตีเรา นะฮะว่าเป็นพวกไม่ก้าวหน้าเป็นพวกไม่ใช่ สู้จริง นะเรียกร้องจาก โค่นล้มรัฐบาลอำมาตย์เหลือแค่ยุบสภายุบสภาเป็นรูปธรรมเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์เบื้องต้น ก็คือโค่นล้ม รัฐบาลอำมาตย์แต่เราโค่นล้มด้วยหีบบัตรเลือกตั้ง นะคะเพราะฉะนั้น หลายคนที่มีความคิดเห็นเอาละเขาคงจะตั้งใจดี แต่ว่าเขาคงไม่รู้ว่าการตั้งเป้าหมายมันต้องเป็นเป้าหมายที่ทำงานสำเร็จได้ และต้องมีระยะเวลา คือไม่ใช่เป้าหมายแห่งความเพ้อฝัน ไม่ใช่เป้าหมายที่เลื่อนลอย มันจะต้องเป็นรูปธรรมเช่นยุบสภาเลือกตั้ง จับต้องได้ ประสบชัยชนะได้ เพราะนั้นเมื่อบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ขั้นต้นสิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะในชัยชนะนี้มันมีทั้ง ชัยชนะและความพ่ายแพ้ที่ดิฉันเคยพูด ในชัยชนะจะมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้นทันที และความพ่ายแพ้ตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ก็คือแนวร่วม จำนวนหนึ่งบรรลุเป้าหมายการบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ขั้นต้นนั้นก็คือเป็นการบรรลุเป้าหมายของ บางกลุ่มบางคนในแนวร่วมนี้ด้วย เมื่อบรรลุเป้าหมายของเขาแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำงานต่อ ความหมายก็คือ ถ้าคิดว่าได้อำนาจรัฐแล้วนี่ยกตัวอย่าง ก็ไม่ต้องเป็นองค์กรแนวร่วมละ ก็คือ สามารถที่จะบรรลุแล้วก็ไปทำงาน นะในส่วนที่เป็นเป้าหมายของตนเองได้ นะฮะในส่วนที่เป็นเป้าหมายของตนเองได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่า คนจำนวนหนึ่งก็พึงพอใจที่บรรลุเป้าหมาย และเลือกที่จะเดินเส้นทางของอำนาจรัฐ ไม่ประสงค์ที่จะเดินเส้นทางของประชาชนอีกต่อไปยกเว้น เกิดรัฐประหารใหม่ก็ไม่แน่ นะฮะเพราะฉะนั้น บางครั้ง นะฮะ คนเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดอุปสรรค ที่เส้นทางประชาชนต่อไปด้วยเพราะเข้าใจผิดว่า อำนาจรัฐเป็นของกลุ่มตัวเองแล้ว หรือกลัวความขัดแย้ง กลัวความขัดแย้งระหว่างอำนาจเดิม กับอำนาจรัฐใหม่ของตนเอง นะฮะและกลัวว่าเกิดความขัดแย้งระหว่าง อำนาจรัฐที่ได้ใหม่กับประชาชน จึงเป็นธรรมชาติที่จะมีแกนนำแนวร่วม นะฮะการต่อสู้ เย็นชา เพิกเฉย นะคะ ต่อต้านการขับเคลื่อนของประชาชน นะฮะเพราะฉะนั้น นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจ ว่า ท่ามกลางการต่อสู้ของขบวนการประชาชน บนเส้นทางที่ยังยืดยาว นะฮะ เมื่อบรรลุเป้าหมายเบื้องต้น ก็จำเป็นต้องมีคนที่ หยุดอยู่ตรงนั้น นะฮะหยุดที่สถานีนี้ ไม่เดินต่อ นะบางคนก็ใช้คำว่าคือลงสถานี ลงสถานีแต่ละสถานี เพราะนั้นเมื่อบรรลุตรงนี้ก็สถานีแรก ก็ลงละ นะฮะหรือมิฉะนั้น เมื่อไม่ลง อยากจะอยู่รถไฟแต่ต้องบังคับอยากจะบังคับให้รถไฟหยุด อยากจะบังคับให้รถไฟหยุดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงว่าในที่สุดกลายเป็นอุปสรรคสไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะ เราจะทำอย่างไรกันเมื่อได้อำนาจรัฐทั่วไป อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือประการแรก ต้องเข้าใจธรรมชาติขององค์ประกอบแนวร่วมนะคะว่ามีเป้าหมายแตกต่างกัน บางคนก็จะไปเชียงใหม่ นะคะบางคนก็ไปบางซื่อ บางคนก็ไปที่ อะไรนครสวรรค์ นะคะ ระยะแรกก็คือบางซื่อ นะคะอันนี้บางคนนี่พูดว่าปลายทางอยู่หัวลำโพงแต่นี้เราเคลื่อนจากกรุงเทพไปก่อนก็ได้ นะเคลื่อนจากกรุงเทพสมมุติเราจะไปเชียงใหม่บางคนก็ ลงบางซื่อก็ลงแล้วบางคนก็ลงนครสวรรค์บางคนไปลงลำปาง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าขบวนประชาชนนั้น นะเป็นขบวนที่ยืดยาว มีหลายตู้ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้น มีเป้าหมายต่างกัน นะก็ต้องลงสถานีแตกต่างกัน แต่ที่มีปัญหาก็คือจะหยุดรถน่ะ ถ้าตัวเองจะลงสถานีสมมุตินครสวรรค์ นะฮะก็จะบังคับให้รถหยุดไม่ไปต่อเชียงใหม่ อันนี้ก็จะมีปัญหา ถ้าเป็นเช่นนี้จะมีปัญหา แต่ว่าใครลงก็ลงใครไปต่อก็ไปถ้าอย่างนี้ก็ ไม่มีปัญหา ข้อ2มีสิ่งเก่าหายไปและมีสิ่งใหม่เข้ามา มีคนลงก็มีคนขึ้น ถูกไหมคะ ก็มีคนขึ้น และคนขึ้นนั้นมาจากคนละสถานีใช่ บางทีเขาไม่ได้มาจากขบวนเดียวกันเขามาโดยวิธีอื่นยกตัวอย่างเช่นเขามารถบัส แล้วพอมาถึงก็มาขึ้นรถไฟเดียวกับเรา หรือเขามาเครื่องบิน แล้วเขาก็มาต่อรถไฟเดียวกับเราหรือเขามากับเกวียน มาด้วยหลายทางแต่สรุปว่า มาขึ้นใหม่ มีสิ่งใหม่เข้ามา เพราะนั้น มาถึงข้อ3ก็คือองค์กรการต่อสู้ของประชาชนจำเป็นต้องปรับให้สอดรับกับสถานการณ์ใหม่และเป้าหมายยุทธศาสตร์ใหม่และยุทธศาสตร์ใหม่ นะคะจึงจำเป็นต้องปรับให้สอดรับกับสถานการณ์ใหม่ ปรับให้สอดรับกับเป้าหมายยุทธศาสตร์ใหม่และปรับให้สอดรับกับ ยุทธศาสตร์ใหม่ นะฮะนี่จึงเป็นเรื่องที่ว่า หลายคนจะงงว่าเราจะทำอย่างไรกัน ขณะนี้ เราได้ผ่านจุดหักเหที่สำคัญ จุดหักเหแรกก็คือ การปราบปรามประชาชนเมื่อปีพ.ศ. 2553 นะเราได้ พุ่งขึ้นการต่อสู้ประชาชนได้พุ่งขึ้นมาเป็นลำดับ และทำท่าเหมือนกับว่ามันตกลง แต่ว่ามันไม่ใช่เพราะคนเสื้อแดงเนี่ยลุกขึ้นรวดเร็วมาก นะเราดูปฏิกิริยาดูเหมือนมันลดลงไป แต่ ด้วยประสบการณ์ของดิฉันเองเชื่อว่า นะ ก็คือคนเสื้อแดงเนี่ยฟื้นตัวเร็วมาก นะฮะคนเสื้อแดงฟื้นตัวเร็วมากแล้วการฟื้นตัวเร็วของคนเสื้อแดงนั้น มีอัตราที่พุ่งขึ้น รวดเร็วกว่าเก่าถ้าเป็นกราฟ ที่พุ่งขึ้นในรอบหลังมันจะชันกว่า รอบแรก นะคะ จะชันกว่ารอบแรกนะคะถ้าทำเป็นกราฟก็คือแรกๆเนี่ย มันจะค่อนข้างขึ้นช้าหลังรัฐประหารใหม่ๆนะคะสนามหลวงมีคนอยู่นิดเดียว นะ แล้วจากนั้นเนี่ย พอเวลาเราถูกกระทำ นะมีการยุบพรรค นะมีการถูกกลั่นแกล้งมีรัฐธรรมนูญใหม่มีการยิ่งทำมากขึ้นพอทำท่าเหมือนจะตกนิดหน่อยปรากฏว่ากราฟมันชันขึ้นพุ่งต่อชันขึ้นตกนิดพุ่งต่อชันขึ้นถ้าเป็นหุ้นก็โอ้ นะฮะแทบไม่ตกเลยก็คือเป็นช่วง ขนานกับแนวราบตอนต้นเล็กน้อย นะแล้วพุ่งขึ้นเล็กน้อยแล้วหลังจากนั้นชันเป็น slope ที่ชันขึ้นมาก องศาเนี่ยขณะนี้ ก็สูงนะฮะสูงเพราะนั้นเราทำอย่างไรที่จะทำให้ องศา ของการตื่นตัวและการสะสมนะฮะกำลังเนี่ยมันสามารถขึ้นได้สูงมาก นะขึ้นได้สูงมาก นี่จึงเป็นเรื่อง สำคัญมากว่า การต่อสู้ ขบวนการประชาชน มันมีหนทางยืดเยื้อยาวนาน มันมีคนลง เป็นสถานีสถานี และนี่คือขบวนการแนวร่วมของประชาชน ที่ เป็นความเป็นจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้มีแต่เราต้องเข้าใจกับมันและจัดการกับมันให้ถูก พบกัน ในครึ่งหลังนะคะ